สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟหลักของเรานะกลายเป็นเซิร์ฟหลักไปแล้วนะ <laughs> 545 นะครับผมกับ ID ของเสี่ยเจมส์นะครับผมหลังจากหายไปนานนะวันนี้จะมาอัปเดตนะครับผม ID เสี่ยเจมส์สักหน่อยนะก็ดันพลังไปอยู่ที่3ล้านแล้วนะครับผมโอ้โหตึกจะจัดเลขสวยจัดเลยนะ3037777นะครับ กรอบหมูไปแล้วนะครับเนี่ยนี่ได้ skin ตัวโซนิกมาแล้วนะโคตรเท่ครับเนี่ยครับผมได้ skin มาแล้วอ๋อเวล68นะครับผมอ่ะโอเคก็เสี่ยน่าจะไม่ได้เติมเพิ่มนะเสี่ยบอกว่าจะ ลดการเติมลงแล้วนะก็ตั้งแต่วันที่ลงก็ยังโบนัสก็เท่าเดิมนะเพราะว่าเสี่ยบอกว่าตรงนั้นเนี่ยเติมสะสมมันแลกอะไรไม่ได้เลยนะคือเสี่ยบอกแกแลกครบหมดทุกอย่างแล้วนะคือแบบมันไม่มีอะไรให้แกเอาแล้วดูดิ นะ ก็เลยว่าจะแบบเติมแค่แบบบางแพ็คนะครับผมอ่ะ ก็น่าจะรอดูเติมอันนี้หรือเปล่า ไหนวะ ไหนเนี่ยมีลูกแก้วขายไปเนี่ย ไม่มีแฮะ แล้วเสียเขาจะเอามาจากไหนวะ โอเค ก็คือตอนนี้นะคือเสี่ย มันมีกิจก่อนหน้านี้ที่เข้ามาเป็นตัวราชาใต้ดินนะ ไหนวะราชาใต้ดิน อ่ะเนี่ย ราชาใต้ดินเข้ามานะครับผมแล้วเสร็จก็แบบจัดให้เต็มที่เลยนะคือแบบว่ามีอาวุธพร้อมนะแบบจะขาดแค่หินปีศาจนะแล้วคือช่วงเนี้ยมันมีแต่แบบ ตัวฮีโร่เข้ามานะแบบซึ่งปัญหาแบบว่าตัวหินปีศาจมาปลุกตื่นตัวใต้ดินไม่ได้นะคือแบบถ้าได้มานี่คือเสียจะแบบจะตึงมากๆนะคือแบบว่าโอกาสที่จะได้ก็คือมีแค่ใน support นะ นี่นะแต่ว่ามันก็มีได้แค่มา ไหนวะอ่ะได้มาแค่ลูกเดียวนะได้แค่อันเดียวนะก็ยังขาดหนึ่งอันน่าจะต้องรอตอนโกลิบา return นะครับผมเพราะไม่สามารถหาได้แล้วนะนอกจากว่า กงล้อของดักชายจะเข้ามาเร็วก่อนที่โกลิบาจะมา return นะอาจจะเห็นถ้าเกิดว่ามันตามของเซิร์ฟไต้หวันนะมันจะตรงหินปีศาจตัวหินพัฒนาครับผมมันสามารถเลือกได้นะอาจจะเลือกตรงนั้นเป็นหินปีศาจนะครับผมอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะรอคอยติดตามนะครับผมอ่ะวันนี้จะมา รีวิวแล้วกันนะสำหรับ ID ของเสี่ยเจมส์นะครับผมพลัง3ล้านนะคือแบบ อันดับ2พลังล้านห้าครับแต่ลูกกิจยัง top อยู่นะอันดับ3แล้วสายฟรี 100% นะครับใครยังไม่ได้ไปดูคลิปของน้องกิจก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมพลังอยู่ที่1,400,000นะส่วนเรานะครับอยู่ที่อันดับ4นะพลัง1,300,000นะครับผมโอเคตัวละครสุดแกร่งก็นะครับโอ้โหเนี่ยตึงแกจัดครับพลังไปอยู่ที่700,000นะ โอ้โหโหดเกินกิวเป็นอันดับที่1นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูรีวิวตัวละครแล้วกันนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็ทีมหลักก็ใช้เป็นทีมนี้นะครับผมซอมบี้แมนนะ5ดาวเหลืองนะครับผมกำลังทำดาวม่วงอยู่นะ ขายเศษเนี่ยขาเพื่อมันหายากจัดเลยแต่ว่าทำได้นะขาดอีก13เศษใช่ไหม เหมือนจะมีให้แลกอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด มีปะวะ ไม่มีแล้วเหรอ แสดงว่าแลกไปหมดแล้วนะเห็นไหมเนี่ย มีหินปลุกตื่นราชาเรียบร้อยนะอาวุธก็เรียบร้อยนะครับคือรอเลยนะแบบราชาใต้ดินนี่คือรอสุดแน่นอนครับผมตอนนี้ขาดตัวไอ้นั่นใช่ไหมเราจะหาจากไหนได้อะ กล่องเลือกไม่มีละ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในตะขาบแล้วกันนะเหมือนตะขาบจะมีแลกอยู่นะ ใช่หรือเปล่า ไม่มี พี่มั่ว <laughs> เฮ้ยตะขาบจะตายแล้วยังไม่ได้ตีเลยฮัลโหล นี่ในนี้มีในนี้มีไอ้น่าสุดยอดนะ นี่มี10อันนะโอ้โหก็ยังไม่พออยู่ดีนะไข่13นะครับผมอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะวันนี้ขึ้นสีดาวม่วงไม่ได้นะแต่ก็ต้องรอก่อนนะครับผมไอ้ตัวเศษอ่ะมันน่าจะพออยู่แล้วนะเพราะว่าเนี่ยมีเศษเลือกให้เยอะเลยนะครับผมแต่ว่ารอนะรออัปเดต5ดาวม่วงนะอ่ะมาดูแล้วกันนะครับพลัง700,000นะมีอะไรบ้างนะครับผมก็ตัวนี้เป็นกรอบทองนะกรอบส้มนะครับผมมา skill อยู่ที่ limit 13นะครับปวดขีดเป็น5ดาวเหลือง3ดาวม่วงกำลังรอขึ้นเป็น4ดาวม่วงนะครับผม ส่วนทักษะนะครับก็อันนี้ตาไม่พอ <laughs> นั่นแรกก็ใส่เป็นแผ่นคมดาบนะครับผมเลเวล6นะครับ2ชิ้นนะแล้วก็เป็นแผ่นกำลังเลเวล6นะครับผมหน้านี้ก็อัพเต็มหมดแล้วเหลือแค่2-3อันนะครับผม โอเคต่อไปมาดูไอเทมเฉพาะ3ดาวนะครับตาเฉพาะ3ดาวนะอุปกรณ์ใส่เป็นความเร็วแน่นอนอยู่แล้วครับผมนะ4ชิ้นนะอัดดาวไปแน่นๆเลยครับผม5ดาวนะ4ดาว5ดาวครับผมการ์ด buff นี่ครับผม คือดวงจะดีไปไหนครับคือผมมาเซิร์ฟหลักนี่คือแบบรีแทบตายหมดไปเป็นหมื่นๆเพชรกูยังไม่ได้ speed 3แถวเลยครับนี่คือแบบว่าได้โบนัส speed 3แถวคือแบบว่าโอ้โหเร็วที่สุดในเซิร์ฟหรือเปล่าครับผมตอนนี้นะ โคตรตึงอะครับความเร็วอยู่ที่667นะครับผมสำหรับซอมบี้แมนนะ อันนี้ก็เป็นมีอะไรก็ใส่ไปนะครับผม แล้วก็มีในคลิปที่แล้วที่เราลงไปนะมีน้องถามเนาะน่าจะมาถึงตรงนี้ใช่ไหมเพิ่มทนทานนะตอนโล่คุ้มกันถูกลดนะครับจำนวนลดลง 20% เปลี่ยนเป็นค่า IP นะน้องถามว่าไอ้ค่าตรงเนี้ยมันมาจากไหนนะครับผมมันก็มีวิธีนะ2แบบนะครับผมก็คืออย่างแรกนะปกตินะสำหรับสายเติมมันจะมีแบบว่าพวกแพ็คที่มันเด้งขึ้นมาตรงเนี้ยครับผมแถวตรงเนี้ยนะ เดี๋ยวเป็นแพ็คแบบว่าถ้าเติมเงินครบจะได้การ์ด buff ได้เลือกการ์ด buff อะไรประมาณเนี้ยครับผมนะก็ได้มาจากตอนนี่อันนี้คือตัวอย่างนะกล่องเลือกระดับ critical เนี่ยไหมเห็นไหมพิเศษคุณภาพสีส้มโจมตีหลัก เพิ่มโบนัส critical ไอ้ตรงนี้แหละครับผมส่วนมากการ์ด buff ที่เป็นพวกออฟพิเศษพิเศษที่เรืองแสงนะมันจะได้มาจากการเลือกตรงนี้แหละนะอันนี้ยังเลือกไม่ได้นะต้องเวล70นะครับผมก็ที่มาของมันนะกับอีกแบบหนึ่งก็คือเรา กดตีบวกเนี่ยแหละครับผมกดตีบวกปกติแล้วนะแล้วรอบแรกเลยนะรอบแรกที่ยังไม่ได้แบบการ์ด buff เปล่าๆอ่ะมีป่าวะเนี่ยการ์ด buff เปล่าๆแล้วเรากดทีแรกอ่ะถ้าโชคดีก็จะขึ้นมาเป็น option พิเศษนะครับผมแต่ว่าดีไม่ดีก็ต้องดูนะไม่ใช่ว่า option พิเศษจะดีทุกอย่างนะบางอันมันก็ไร้ประโยชน์กับทีมของเรานะกับ skill ตัวละครตัวนั้นด้วยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้อันนี้ดาวก็อัพไปอย่าง การ์ด buff ฮีโร่นะครับอัพไป2ดาวแล้วการ์ด buff ระดับ S อัพไป1ดาวนะครับผมโอเค ตัวต่อไปเป็นเกวินนะครับพลังอยู่ที่ 500,000 กรอบส้มเช่นกันนะครับ skill อยู่ที่ limit 12นะครับปลดขีดอยู่ที่4ดาวเหลือง2ดาวม่วงนะครับผม ทักษะก็ใส่เป็นแผ่นแทงทะลุเลเวล5นะครับผมอันนี้ก็อัพไปเกือบเต็มเลยนะสำหรับทักษะนะครับอันนี้ก็ขาดตาเหมือนเดิมนะ ไอเทมเฉพาะก็3ดาวนะครับตาเฉพาะจัดไป5ดาวนะครับผม ส่วนอุปกรณ์ใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์ก็คือไอถ้าเป็นข้างล่างเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มพลังเยอะเนาะนี่ก็จัดการ์ดดาวไปแน่นๆเลยครับผม การ์ด buff ก็ไม่ได้ตีบวกอะไรนะใส่ไว้เฉยๆนะครับผมโอเคเพราะเพิ่งปลดล็อกนะทรัพยากรยังไม่พอในการอัพนะครับผมส่วนต่อไปเป็นด้วง SSR บวกนะพลัง 500,000 นะครับผมกรอบส้มเหมือนกันนะ skill limit อยู่ที่12นะครับปลดขีด3ดาวเหลือง2ดาวม่วงนะครับผม ทักษะก็ใส่เป็นแค่แผ่นกำลังเลเวล6นะครับผม1แผ่นเนาะการ์ดดาวไม่พอนะครับผม ส่วนทักษะหน้านี้ก็อัพไปเพราะมันใช้เยอะนะอันละ100นะครับผมอันละ80เนี่ยอันละ50เนี่ยอันละ80ก็สีฟ้ามันจะฟาร์มได้น้อยกว่าสีเขียวเนาะ แต่แล้วถ้าตัว SSR บวกเริ่มต้นทักษะมันจะเป็นสีฟ้าเลยนะ เพราะหน้า2ขั้นสูงจะเป็นสีม่วงนะส่วนถ้าเป็นตัวละครแบบว่าธรรมดา SSR หรือว่า SR นะหน้าแรกจะเป็นสีเขียวนะหน้า2เป็นสีฟ้าส่วนหน้า3ก็เป็นสีม่วงนะครับผมโอเค อ่ะ มาดูไอเทมเฉพาะนะครับ2ดาวนะครับตาเฉพาะ3ดาวนะครับอุปกรณ์ก็ใส่เป็นเน้นเป็นเลือดละกันนะโอเคกราฟ buff ก็ใส่เป็น HP นะครับ ตัวละครต่อไปนะครับผมเป็นทัตสึมากินะครับผมร่าง2นะมีเป็นกรอบส้มเหมือนกันนะครับผมเลเวล68นะ skill limit 18เอ้ย12นะครับผมปลดขีดอยู่ที่2ดาวเหลือง2ดาวม่วงนะครับผมอันนี้ก็แผ่นทักษะใส่เป็นแทงทะลุเลเวล4นะครับผมหน้านี้ก็อัพตันเลยนะพออัพตันถ้าแต้มเหลือมันก็สามารถรีไปเป็นถุงเอาไปใส่ตัวอื่นได้นะครับผมแต่ว่าฮีโร่กับปีศาจแยกกันนะ โอเคไอเทมเฉพาะ3ดาวนะครับตาเฉพาะ3ดาวนะอุปกรณ์ใส่เป็นโจมตีซะส่วนใหญ่นะครับผมโอเคกราฟ buff ก็เน้นเป็นโจมตีมีอะไรคือช่วงแรกๆนะกราฟ buff มันเพิ่มพลังยังไม่ค่อยเยอะมากนะมีอะไรก็ใส่ให้มันตรงสายนะตัว damage ก็ใส่โจมตีนะตัว เอามายืนก็ใส่ HP แค่นั้นแหละครับผมนะดีกว่าใส่ป้องกันนะมีอะไรก็ใส่ไปนะครับผมโอเคประมาณนี้ ตัวต่อไปเป็นคอของเรานะครับ คอเกริวนะ SSR บวกนะครับผมอันนี้ใส่ในศูนย์ฝึกนะกรอบส้มนะครับผม skill limit 12นะเปิดกิจอยู่ที่ 3 ดาวเหลือง 2 ดาวม่วงนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ใส่แผ่นทักษะนะก็อัพไปอยู่เหมือนกันนะครับประมาณนี้ ไอเทมเฉพาะ 3 ดาวนะครับตาเฉพาะ 3 ดาวเช่นกันนะครับผมก็ตัวนี้ก็ยิ่งมันพลังโจมตีเยอะนะ buff กระหน่ำสีแดงของมันจะทำให้เพื่อนในทีมยิ่งตีแรงนะครับผมก็เน้นเป็นโจมตีไปนะครับสำหรับเกริวนะ การ์ด buff ก็เน้นเป็นโจมตีนี่ไม่มีอะไรใส่ก็ใส่ไปก่อนนะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะค่อยหยิบมาถ้าเหลือแค่ป้องกันอันเดียวก็ค่อยใส่ป้องกันนะครับผมแต่ว่าเบื้องต้นก็ใส่เป็นโจมตีกับ HP ไปก่อนนะ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับผมอัศวินจักรนะอัศวินขับเคลื่อน ร่างแรกนะครับผมพลังอยู่ที่ 340,000นะครับผมกรอบม่วง 4 จุดนะ skill limit อยู่ที่ 12นะครับปลดขีดอยู่ที่ 3 ดาวเหลือง 2 ดาวม่วงนะครับผมทักษะก็ยังไม่ได้เปิดนะเปิดไม่ได้เปิดแผ่นนะครับผมดาวการ์ดดาวไม่พอนะโอเคก็ใกล้เต็มแล้วนะขายอีกนิดหน่อยนะ ประมาณนี้ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาวนะครับตาเฉพาะ 2 ดาวนะครับอุปกรณ์ก็ใส่เป็นโจมตีนะครับผม 3 ชิ้นแล้วก็มี HP โจมตีเปอร์เซ็นต์อีก 1 ชิ้นนะครับการ์ด buff ก็เน้นเป็นโจมตีเช่นกันนะครับมี HP 1 ชิ้นนะแล้วก็สำหรับทีมที่มีตัวอัศวินอยู่ในทีมนะ passive ของมันจะทำให้ทีมเราถึกมากนะ อันนี้ลด damage เมื่อลงสนามจะมอบลด damage ulti 40% ให้กับฝ่ายตัวเองทั้งหมดก็คือเหมือนลด พลังโจมตีฝั่งตรงข้ามมันที่ทำต่อทีมตัวเอง 40% นะต่อเนื่อง2รอบนะแล้วตัวเองก็มีลดไม่ติดขีด 50% อย่างถาวรด้วยนะครับผม ก็คือแบบทำให้ทีมยิ่งถ้าอยู่ในคอปู่บอมนะคือแบบจะโล่มันจะแข็งมากๆนะแต่ว่าอยู่ในคอเกลิมมันก็จะบางๆหน่อยเพราะมันไม่มีโล่เนาะ <laughs> แต่มันก็จะลด damage ลงนะ2 turn นะโอเคสำหรับตัวอัศวินนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว ID ของเสี่ยเจมนะตึงๆนะครับผม เดี๋ยวก็พอดีว่าในอันดับ2นะเขาจัดตัว Atomic SSR บวกมานะโคตรตึงอะครับนี่เหมือนจะเก่งนะเดี๋ยวเราต้องขอไปตบเขาหน่อยแหละเราใช้ทีมเต็มเลยนะใช้ทีมเต็มไปตบเขาเลยนะ มาดิครับลิกกี้หรอเมียตอม SR บวกหรอนี่เสียเขายังไม่เติมนะ เสียบอกต่อให้ก่อนนะครับ มา เริ่มมาแล้วครับ buff ไปก่อนเลยครับผมเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ก่อนเปิดอนิเมะก่อน buff ไปติดไม่ยอท้อไล่เตะไป100,000ไล่เตะมา 39,000เนี่ยความต่างชั้นของพลังครับผมแล้วก็ลูกเตะวิวสตันจากเกวินเตะไปครับ3ตัวสยองขวัญ stun ไปครับ890,000เรียบร้อยโซนิกไม่ใช่ซอมบี้แมนเขาติด stun ก็ไม่ได้ buff ความเร็วแล้วนะระบำข้างพีหน้าจากดวงของเราครับต่อยไปที่จักรพรรดิเด็กจังหวะนี้700,000ล่วงไปเลยครับผมไล่เตะไป100,000เอาทะลุโล่ไปครับ แล้วก็ไล่ตีครับนี่คือมาซอมบี้มันไม่สามารถ skill ได้เพราะโดน stun อยู่นะครับด้วงก็เลยไล่ตีขึ้นไปครับผม720,000แล้วก็ลูกเตะวิสาตังเขาเตะคืนกลับมาครับผมอาวุธธรรมดาครับ380,000แล้วก็ด้วงไล่สวนคืนกลับไปครับระบำข้างพินาศต่อยไปที่เกวินครับผม400,000โอ้โหยังยืนได้อยู่นะแล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้าจากฟูบุกิครับ เอ้ยไม่ใช่ฟูบุกิทัสเซอร์บุกิ300,000โอ้โหเรียบร้อยอะตอมิกมาครับผมย่อยยับในหมัดเดียวยังไม่แก้ skill อีกนะครับ500,000ไม่ตายนะแล้วก็โดนสะท้อนไปอีก130,000นะครับผมแล้วก็ทานฟอร์ซิเวอร์ครับผมมาจังหวะนี้ปูเข้าไปครับ230,000เรียบร้อยเก็บ double kill ไปครับสำหรับเกวินแล้วก็อะตอมิกครับผมไม่ได้ตึงนะ ก็แค่นั้นแหละครับโอเคก็ประมาณนี้นะก็ยังสุดอยู่ในรุ่นในเซิร์ฟอยู่เหมือนดีนะครับสำหรับเสี่ยเจมนะโอเคก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ